ตำลาวพี่น้อง ตำลาว เฮาสิมาพันจักหน่อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวกันเด้อ หาแนวเครื่องพันก่อน เฮ็ดคือทรงพันข้าวปุ้น น้ำจิ้มข้าวปุ้นนี่ล่ะพี่น้อง มีหยังแด่ เหลือหยังก็ใส่นำพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นสำเร็จรูป วันนี้ข้าวปุ้นสำเร็จรูป กึ่งสำเร็จรูป พัน ปื๊ดพี่น้อง มาบาดนี้พี่น้อง คุยพี่น้อง เฮ้ย เบิ่ง เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ อันก่อนอื่นในการกินเนี่ยแบบว่ามันต้องจุ้ยๆ น้ำสักหน่อยหนึ่ง รู้จักไหมจุ้ยๆ น้ำ จุจุ ป๊าด มันจะเหี่ยใส่ของเพิ่นบัดนี้นี่ เฮ็ดจังได๋พี่น้อง เฮ็ดจังได๋พี่น้อง เข้าเบิดบ่พี่น้อง อ้าว เดี๋ยวเราบอกให้เขา ให้พี่น้องตำบักหุ่ง มื้อนี้ขอรัดกระบวนการ บักหุ่งเฮิมกับบักหุ่ง เฮ้ย ใส่หมดโลด กระเทินพี่น้อง เขาบอกตำแหน่งอยู่ไม่นาน ตำนานมันเละเขาบอก
แล้วก็กิน กินอย่างหอม
ป๊าด ครับ ชิมให้เบิ่งพี่น้อง